กะเหรี่ยงที่เคารพรักทั้งหลาย โอชุงลาไซ ปลือลาเกไทย กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่เคารพรักทั้งหลายครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมประเพณีผูกข้อมือของทุกท่าน นี่ขนาดยังไม่ได้ผูกข้อมือ ขวัญก็มาเต็มๆ แล้วครับพี่น้อง พอได้ทำงานการเมือง ก็ได้เริ่มที่จะซึมซับในประเพณีของพี่น้องกะเหรี่ยง พี่น้องชาติพันธุ์ ข้าวใหม่ พิธีข้าวใหม่ก็ไปมาแล้ว พิธีกินข้าวเบ๊อะบ่อยๆ ก็มากินมาบ่อยแล้ว วันนี้ขอมาร่วมพิธีผูกข้อมือกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่เคารพรักทั้งหลาย ได้หรือไม่ได้ ขอฟังเสียงหน่อยแล้ว ผมอยากจะบอก ผมอยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า คุณค่าของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอยู่ในใจของผมเสมอ ในการทำงานทางการเมือง ชุดประจำของพี่น้อง ข้างหน้าเป็นยังไง ข้างหลังก็เป็นอย่างนั้น ความตรงไปตรงมา ความคงเส้นคงวา จะอยู่คู่กับผมคนนี้ตลอดไป เสื้อตัวข้างในที่พี่น้องให้มา ไม่มีปก ไม่มีตะเข็บ ไม่มีกระเป๋า เปรียบเสมือนความเรียบง่ายใกล้ชิดติดดินประชาชน ตราบใดที่ผมยังเป็นคนของประชาชนอยู่ ก็ยังจะเป็นแบบเดิมเสมอไป และนี่คือการยืนยันกับพี่น้องว่า ยังมีนักการเมืองที่อยู่เคียงข้างกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องชาวชาติพันธุ์อย่างแน่นอน